นี่ครับ ช่วงหน้าร้อนหน้าแล้งครับ ใบไม้ก็จะร่วงหล่นเต็มพื้นเลยครับ นู่นครับ นี่เขาเรียกใบต้นจันนะครับ ต้นจันตอนนี้ก็ผลัดใบ ผลัดใบแล้วก็ ผลิใบ เต็มพื้นเลยครับ ผลัดใบเก่าแล้วก็ผลิใบใหม่ครับ ใบต้นจันนะครับ ช่วงนี้ก็ ร่วงเต็มพื้นครับ เดี๋ยวจะดูให้ดูใบอ่อนนะครับ นี่ครับใบจันครับใบอ่อนเต็มเลยครับ นู่น มันอยู่สูงไปหน่อยมองไม่ชัดครับ นี่ครับผลิใบอ่อน กำลังผลิใบอ่อนเขียวเต็มเลยครับ นี่ครับกำลังผลิใบอ่อนๆเต็มครับใบเก่าก็ร่วงเต็มพื้นนี่ครับ นี่ครับใบเก่าก็จะร่วงเต็มพื้น ใบอ่อนก็ออก หลังจากนี้ก็เดือน 6เดือน 7ก็จะเริ่มติดลูกครับ ก็จะมีลูกตามมาหลังจากที่ ผลิใบอ่อนก็จะมีลูกจะออกมาตามช่วงเดือน 6นี่แหละครับ พอออกลูกมาก็จะเต็มต้นเลยครับ นะครับต้นจันทร์ครับ เต็มต้นแล้วเวลานั้นก็ร่วงทิ้งเต็มพื้นนี่แหละครับ เพราะลูกจันทร์เขาไม่ค่อยนิยม กินกันครับไม่จะทิ้งอย่างเดียวครับ นี่มันจะมีใบอ่อนอย่างนี้ใบ อ่อนๆเขียวๆเต็มเลยครับ ใบอ่อนเขียวเต็มต้นเลย นี่ครับใบอ่อนมันกำลัง เขาเรียกว่าพลีใบอ่อนมาครับ ดอกนี้นะดอกคล้ายดอกซากุระนะครับ นี่ ต้นมันจะคล้ายๆปีนี้ดอกน้อยมากเลยครับนี่คล้ายๆดอกซากุระครับ มองไม่เห็นเลยครับ โอ้ยมองไม่เห็นครับ ปีนี้ดอกน้อยครับ ดอกเหมือนดอกซากุระนี่ครับ เสียดายมากปีนี้ไม่มีดอกหน่อยเดียวเองครับ สีสันคล้ายๆดอกซากุระนะครับ เดี๋ยวพามาดูต้นนี่ครับ ต้นเต่าร้างครับ นี่ครับมีพวงสวยงามครับ นี่ครับดูดิครับ สวยงามมากเลยครับ นี่กำลังเป็นดอกครับ แล้วก็นี่ก็เป็นลูกเลยครับเนี่ย นี่ครับเป็นลูกกลมๆคล้ายๆลูกหมากนะครับ นี่ครับเขาเรียกเต่ารังครับ ต้นคล้ายต้นหมาก นู่น ต้นกล้วยพัดนะครับ ต้นเหมือนต้นตาลครับก้านเหมือนก้านกล้วยนะ ต้นปีบครับ ขอให้ทุกคนขับขี่รถด้วยความปลอดภัยนะครับโชคดีเฮงๆนะครับ งวดนี้วันที่2 พฤษภาคมก็ขอให้โชคดีเฮงๆนะครับ งวดนี้เราก็ซื้อ 93 57 58นะครับ เล่นด้วย เล่นพอมีลุ้นมีหวังนะครับ ตอนนี้นกพิราบมาแย่งข้าว ไก่กินไก่ มาแย่งข้าวแมวกินหมดครับนกพิราบครับ นี่ครับ แมวกินเหลือจากนั้นนกก็ขึ้นมากินตามครับ ตัวนี้ นี่คือดอก มะเฟืองครับกำลังออกดอกเต็มต้นแล้วครับขอให้ทุกคนโชคดีครับสวัสดีครับ